สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับเกี่ยวกับ 6 สถิติโรคซึมเศร้าที่คุณอาจไม่เคยรู้ครับมาเริ่มจากสถิติข้อแรกกันเลยนะครับผมเลือกสถิติข้อนี้มาเพราะเป็นสถิติแบบระดับโลกเลยเชื่อไหมครับว่ามีคนเป็นโรคซึมเศร้ามากถึง300ล้านคนครับ พูดง่ายๆนะครับคือ 4% ของประชากรโลกทั้งหมดเนี่ยนะครับจะต้องมีคนเป็นโรคซึมเศร้าครับ
มาถึงสถิติที่2กันบ้างค่ะ ที่เกี่ยวกับประเทศไทยของเรานี่แหละ ว่ามีผู้ป่วยโรคซึมเศร้าทั้งหมด2 ล้านคน ซึ่งทางกรมสุขภาพจิตนะคะ เคยออกสถิติของการฆ่าตัวตายค่ะในปี 2561 ว่าเนี่ยเฉลี่ยแล้วทั้งหมดนะคะ มีคนฆ่าตัวตายเนี่ยรวมๆเลย 4,137 คน ซึ่งถ้าเกิดเฉลี่ยต่อวันนะคะ คือ 11 คนต่อวัน
ใช่ซึ่ง11คนเนี่ยไม่ใช่11คนที่พยายามจะฆ่าตัวตายนะครับแต่คือคนที่สำเร็จแล้ว
ทีนี้มีเรื่องของ เพศบ้างไหมคะ
ได้ครับงั้นสถิติข้อที่3ครับผม หลายคนอาจจะต้องอยากรู้แน่เลยว่าผู้หญิงหรือผู้ชายมีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้ามากกว่ากันครับจริงๆแล้วเพศที่เสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้ามากกว่าคือผู้หญิงครับและไม่ได้เสี่ยงกว่าแค่เล็กๆน้อยๆด้วยนะครับเสี่ยงกว่าถึง 70%
โอ้ 70% เยอะมากเลยนะ
ใช่แล้ว คราวนี้เรามาดูอายุกันบ้างดีกว่า
มาถึงสถิติที่4นะคะ ที่ระบุไว้ว่าช่วงอายุที่เสี่ยงที่จะเป็นโรคซึมเศร้าที่สุดเนี่ยจะอยู่ช่วงประมาณอายุ 25-44 ปีค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าไม่ใช่แค่อายุ 25-44 จะเป็นเท่านั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่คนแก่เป็นได้หมดเลยครับใช่
ก็เหมือนกับแต่ละคนก็จะเจอเหตุการณ์ในแต่ละวันไม่เหมือนกัน บางทีก็ไปเจอสิ่งเร้าแบบนั้น สิ่งกระตุ้นแบบนี้ ก็สามารถที่จะทำให้เป็นได้เหมือนกัน มาถึงสถิติที่5กันบ้างนะคะ สถิติตรงนี้เขาระบุไว้เลยว่า ถ้าเกิดเรามีคนในครอบครัวค่ะ ที่เคยป่วยเป็นโรคซึมเศร้าขึ้นมาก่อนเนี่ย จะมีเปอร์เซ็นต์ที่เสี่ยงถึง3เท่าค่ะ มากกว่าคนปกติที่เราจะป่วยเป็นโรคซึมเศร้าได้ คือต้องบอกว่าโรคซึมเศร้านะคะ มีสาเหตุอีกอันนึงที่มาทางพันธุกรรมได้ด้วย แต่ว่าก็ไม่เสมอไปนะคะ แค่ระบุไว้ว่ามีความเสี่ยงมากกว่าคนปกติเท่านั้นเอง
ต่อมานะฮะเป็นสถิติข้อสุดท้ายที่ผมคิดว่าน่าตกใจที่สุดเลยครับก็คือเชื่อไหมครับว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะฮะกว่า 50% ไม่ได้รับการรักษาครับแม้กระทั่งประเทศอย่างอเมริกานะฮะซึ่งเป็นประเทศที่มีคนเป็นโรคซึมเศร้าสูงเป็นอันดับ3ของโลกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คนกว่า 50% ก็ไม่ได้รับการรักษาครับผมคิดว่าเป็นเพราะว่าหลายคนนะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้านะ
แล้วบางคนไม่ใช่แค่ไม่รู้นะคะ บางคนรู้ค่ะ แต่ว่าอันนี้ขอแชร์เลย คือจริงๆมีคนในเพจอะค่ะ มาเข้ามาทักจริงๆ แล้วก็บอกเลยว่าบางทีไม่กล้า เพราะว่ากลัวว่าคนอื่นจะเข้าใจเขาผิด หรือว่ามองเขาว่าเป็นเรื่องของทางแบบอย่างเช่นเป็นคนบ้า หรือเป็นเรื่องของทางแบบประสาทอะไรเงี้ยค่ะ คือซึ่งต้องบอกตามตรงนี้เลยนะคะ ว่าผู้ป่วยโรคซึมเศร้ายาที่รักษาหรืออะไรต่างๆ คนละอย่างกันเลย แล้วหายแล้วอะก็คือเป็นปกติได้เรียกว่าเมื่อหายแล้วอะค่ะ
ใช่
ยาตรงนั้นไม่ได้มาส่งผลอะไรต่อในการใช้ชีวิตประจำวัน
ก็จบไปแล้วนะครับกับ6สถิติเกี่ยวกับโรคซึมเศร้านะฮะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยจะต้องไม่รู้ เยอะเลยนะครับว่ามันมีสถิติแบบนี้เกิดขึ้นด้วยเชื่อว่าหลังจากเนี้ยที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้เป็นต้นไปแล้วจะรู้เลยว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยไม่ได้มีคนเป็นน้อยจริงๆอ่ะเป็นโรคที่มีคนเป็นเยอะที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับแล้วประเทศไทยเองก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีคนเป็นโรคซึมเศร้าเยอะมากๆเช่นกันครับ
ค่ะ ค่ะก็หวังว่า 6 สถิตินี้นะคะ จะช่วยทำให้แบบทุกคนได้เอ๊ะกัน แล้วก็มีความเข้าใจที่เพิ่มขึ้นนะคะ
ใช่ครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปที่เราทำเนี่ยจะเป็นประโยชน์ครับผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้คลิปนี้ไปถึงคนมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ละกันนะครับเพราะว่ายิ่งมีคนเข้าใจเกี่ยวกับโรคนี้มากเท่าไหร่เนี่ยก็มีคนที่มีโอกาสหายจากโรคนี้มากเท่านั้นครับ
ยังไงวันนี้พวกเราสองคนก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊าย